เพื่อนๆคะ นี่คือเมล็ดแก่จัด ของสมุนไพร หนาดวัว หนาดงัว หรือขลู่ ขอไข่ลอลิงสระอูไม่เอก อ้อออกเสียงถูกไหม ขลู่ <laughs> ออกเสียงผิดขออภัยเป็นคนไม่เก่งนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะ ต้นขลู่ ซึ่ง มีสรรพคุณประมาณ สามสิบแปด ข้อ อันนี้ดูดอกตูม เพื่อนๆจะสังเกตว่าดอกตูมคล้ายๆดอกของสาบเสือเลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะ เพราะใบตัวนี้จะคนละแบบ ให้ดูใบของต้นหนาดวัว หนาดงัวขลู่ชัดๆนะคะ จะนำใบของมันเนี่ยไปต้มดื่ม รักษาโรคความดันโลหิตกับโรคเบาหวาน จริงๆแล้วสรรพคุณมันมีทั้งหมดประมาณ สามสิบแปด ข้อด้วยกัน มีอยู่ สามสิบแปด ข้อเดี๋ยวอ้อจะใส่สรรพคุณไว้ท้ายคลิปนี้กดเข้าไปอ่านกันนะไม่เจรไนมาก เอาเป็นว่าใครใครอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ ต้นขลู่เนี่ย ต้นขลู่นี่จะเก็บคลูดอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือเอาไปหว่านสำหรับปลูกได้แล้วนะคะ หรือใครก็ตามที่อยากจะได้ใบ ใบสดก็ได้ ใบแห้งก็ดีนะคะ อันเนี้ยใช่หมดนะในดงเนี้ยคือเป็นดงสมุนไพร เอ่อหนาดวัว